ก๊อตจักรพันธ์กลับมาอย่างยิ่งใหญ่กับคอนเสิร์ตแทนความผูกพัน ยี่สิบ ปีหัวแก้วหัวแหวน ถือได้ว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่ของเจ้าชายลูกทุ่งของเมืองไทย ก๊อตจักรพันธ์ ล่าสุดเตรียมสร้างความประทับใจให้แฟนๆด้วยโชว์สุดอลังการ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง ยี่สิบ ปีหัวแก้วหัวแหวน นี่ขนาดแค่วันแถลงข่าวที่ทีมงานเราได้ไปเก็บภาพบรรยากาศมา ยังมีแฟนคลับเยอะขนาดนี้ เรียกได้ว่าเสียงกรี๊ดสนั่นห้างกันเลยทีเดียว ทำเอาสยามพารากอนแทบแตก งานนี้ก็ไม่พลาดที่จะสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกของแฟนคลับกันหน่อยว่า ติดตามผลงานของหนุ่มก๊อตมานานแค่ไหนแล้ว
สวัสดีค่ะ เป็นแฟนคลับพี่ก๊อตนะคะ ติดตามผลงานพี่ก๊อตมาตั้งแต่อัลบั้มหัวแก้วหัวแหวน
ก็เป็นแฟนคลับพี่ก๊อตอีกคนนึงนะคะ ก็ติดตามมาตั้งแต่พี่ก๊อตเล่นหงฟ้ากับสมหวังนะคะ แล้วก็ติดตามเรื่อยๆอะค่ะ ค่ะชอบพี่ก๊อตในหลายๆอย่าง ทั้งการการ entertain หน้าเวทีร้องเพลงเพราะค่ะ แล้วก็ความเป็นกันเอง
ตามกันมาก็ จับต้นชนปลายก็จริงๆมันมันยี่ยี่สิบกว่าปีแต่พี่ก๊อตบอกว่ายี่สิบห้าปีที่พี่พี่ก๊อตบอกเองนะคะ คือ
ผลงานเนาะ
ผล
ผลงาน
ผล
งาน
เป็นสิ่งแรกที่เรา
งาน
เป็นสิ่งแรก
สิ่งแรกเลย
มองเห็นได้ชัดมาก
ร้องเพลงเพราะ
เรื่องใช่ใช่
เต้นก็ถึง
ร้องเพลงเพราะเต้นก็ถึงซึ้งก็ได
ซึ่งก็ได้
้
ก็
และ
เห็นผลงานกันทุกคนอยู่แล้วนะคะว่าผลงานของพี่ก๊อตเนี่ย
อันดับหนึ่ง
ไม่มีใครสามารถล้มแชมป์คนนี้ได้แม้ว่าการเวลาจะผ่านไปก็คือต้องบอกว่าเหนือกาลเวลาจริงๆค่ะ
พี่ก๊อต
พี่ก๊อต
สู้ๆนะ
สู้ๆจะติดตามจนกว่าพี่ก๊อตจะแฝนใหม่เราก็
เราเป็นกำลังใจให้
ก็จะแขวนเสื้อ
จะแฝนเสื้อ
เย้
และแน่นอนว่าภายในงานแถลงข่าวก็ต้องมีการแสดงโชว์เรียกน้ำจิ้มก่อนถึงคอนเสิร์ตจริงจากก๊อต ซึ่งหนุ่มก๊อตก็ไม่ทำให้สื่อมวลชนหรือแฟนคลับผิดหวัง เพราะขนแดนเซอร์ที่จัดเต็มแบบอลังการ รวมถึงเพลงดังๆมาเอาใจแฟนๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลงช้าๆซึ้งๆ อยากฟังซ้ำ และเปลี่ยนมาที่จังหวะคึกคักในรักข้ามคลอง และขอให้รวย
สุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย บ้านน้องอยู่ฝั่งกันโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งกันนี้ แม้ว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน
วัน นี้ไทยไทยนิวส์เราก็มีบทสัมภาษณ์จากหนุ่มก๊อตที่ได้พูดเกี่ยวกับคอนเสิร์ต ยี่สิบ ปีหัวแก้วหัวแหวนมาฝาก ไปฟังกันเลยค่ะ
จริงๆก็คือคอนเซปต์คอนเสิร์ตครั้งนี้คือแทนความผูกพัน ยี่สิบ ปีหัวแก้วหัวแหวนนี่คือมันมันมันตอบอยู่แล้วว่ามันต้องมันต้องอลังการมันต้องมันต้องยิ่งใหญ่แล้วก็เอ่อมันต้องมีองค์ประกอบไม่ได้แค่เสื้อผ้ามันอาจจะเรื่องเวทีแสงสีเสียงอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามานะครับก็เต็มที่จัดเต็ม จริงๆแล้วความพิเศษเด็ดตัวหลักเลยคือเพลงก่อนเลยนะครับเพราะว่าหัวแก้วหัวแหวนมันเป็นเพลงที่อมตะมากแล้วก็เพลงเนี่ยพาเราไปทำอะไรได้เยอะมากเลยเพลงมีฉากเพลงมีเรื่องราวเพลงมีซีนต่างๆที่เราจะทำโชว์ได้สวยงามครับจริงจริงๆแฟนเพลงสั่งไว้ตั้งแต่คอนเสิร์ตที่แล้วว่าขอว่าแขกรับเชิญอย่าเยอะนะครับจริงๆจริงๆอยากได้มากกว่านี้ นะครับแล้วก็แต่ว่าที่ได้มาที่ได้น้องแก้มมาเนี่ยก็คือเราจะพากลับไปสู่ก๊อตช็อตพากลับไปสู่เพลงในยุคหนึ่งของก๊อตที่ไม่ใช่ลูกทุ่งด้วยนะครับแล้วก็จะพาน้องแก้มลงมาหาลูกทุ่งด้วยนะครับน่าจะสนุกกันนะครับแล้วก็ส่วนน้องแอนมิตรชัยเนี่ยเราเห็นความเป็นบอลิวูดของเขาอยู่แล้วแล้วก็ปกติเราทำโชว์เราชอบทำอะไรที่มันเกี่ยวกับแขก เกี่ยวกับระบำเกี่ยวกับอะไรเงี้ยพอพอนึกถึงน้องแอนแล้วภาพมันมาเลยแล้วก็น้องแอนยินดีมากและเป็นคนที่น่ารักมากเลยครับคอนเสิร์ตก๊อตจะเน้นคนที่ร้องได้จริง ร้องได้จริงๆแต่แต่เราไม่พูดถึงโซเฟียโซเฟียโซเฟียนี่คือพูดไม่รู้เรื่องได้จริง ก็เลยเอามา เออจริงๆจริงๆผู้ใหญ่เขาก็ ให้งบมา พอสมควรเลยนะก็ก็เยอะอยู่พอสมควรเพราะ production ก็ใหญ่อยู่ นี่คือเหตุผลทำไมถึงเกิดการ reunion หัวแก้วหัวแหวน ยี่สิบ ปีนี้ขึ้นมาเพราะว่า เสน่ห์ของภาษาเพลงลูกทุ่งมันหายไปหมดเลยนะครับคือมันหายฉากซีนของเพลงลูกทุ่งมันหายมันมีแต่เพลงที่เป็นเพลงโจ๊ะเพลงเต้นแล้วก็คำซ้ำไปซ้ำมาวนไปวนมาสองแง่สามง่ามอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาเราก็มีความรู้สึกว่า เออตอนแรกเราตั้งใจว่าหัวแก้วหัวแหวนมันมีแค่เก้าชุดเท่านั้นสังเกตได้ว่าถึงได้มี เก้าทับหนึ่ง เก้าทับสอง คือแตกซอยย่อยออกไปนะครับเพราะว่าไม่อยากอยากให้ความเป็นอมตะคำว่าเก้ามันอยู่ตรงนั้นนะครับก็คอนเสิร์ตนะครับจะเกิดขึ้นวันที่ สองสาม สิงหาคมนี้นะครับที่พารากอนนะครับก็อยากให้แฟนเพลงทุกคนนะครับมาดูโดยเฉพาะคนที่รักเพลงลูกทุ่งไม่ผิดหวังแน่นอนอลังการงานสร้างแขกรับเชิญจะมาสร้างเซอร์ไพรส์อะไรกันเดี๋ยวไปดูไปฟังกันครับแล้วก็ซีดีจะวางแล้วนะครับวันที่เก้าพฤษภาคมนี้นะครับสองอัลบั้มด้วยกันครับ
คอนเสิร์ตแทนความผูกพัน ยี่สิบ ปีหัวแก้วหัวแหวน จะจัดขึ้นในวันที่ สอง และ สาม สิงหาคมนี้ เวลา สิบเก้านาฬิกา ณ รอยัลพารากอนฮอลล์ชั้น ห้า ศูนย์การค้าสยามพารากอน สามารถหาซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา โทรศัพท์ ศูนย์สอง สองหกสอง สามสี่ห้าหก และสามารถติดตามข่าวความเคลื่อนไหวของคอนเสิร์ตเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอเดียแฟค จี เอ็ม เอ็ม ใครเป็นแฟนเพลงของเจ้าชายลูกทุ่งคนนี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง